งั้นเดี๋ยวนัดเอาไปแช่ตู้เย็นให้ก่อนได้ไหมคะฝนขอพิมพ์บทอีกนิดนึง
อะไรอะ แทนที่จะวางมือก่อน ผมกลับมาจากทำงานเหนื่อยๆนะ แล้วไอ้งานที่ได้เงินไม่คุ้มค่าไฟเนี่ยยังจะทำอีก แม่ไม่รู้อะไร ฝนมันคิดว่าเดี๋ยวนี้มีงานเขียนบทคงปีกกล้าขาแข็ง ที่ผมทำงานเลี้ยงมาตั้งหลายปีนี่ไม่สำนึก เบื่อก็ออกไปจากบ้านผมเลย กลับไปอยู่บ้านนอกเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเหมือนพ่อแม่คุณสิไปเลย ไป
ขอบใจจ้ะ
อ้าวนัดกินข้าวเช้าก่อนไหม
ผมไม่อยากกินข้าวอ่ะมีกาแฟไหม
ได้ค่ะเดี๋ยวฝนไปชงมาให้นะ
เดี๋ยว เอาเสื้อตัวนี้ไปรีดให้ผมหน่อยสิ
นัด ฝนรีดเสื้อไว้ให้ตั้งหลายตัวนะนัดใส่ตัวอื่นก่อนไหม
ถ้าผมอยากใส่ตัวอื่นเนี่ยผมหยิบมาใส่แล้วไหม มัวต่อปากต่อคำอยู่นั่นแหละ
ได้ค่ะ เดี๋ยวฝนไปชงกาแฟมาให้ก่อนนะ
อยู่ด้วยกันมาตั้งนานไม่เคยเข้าใจอะไรกันเลย
แกก็พูดกับเขาดีๆหน่อยสิ ใครจะทำอะไรตามใจแกได้ทุกอย่าง
แม่เข้าข้างมันอยู่นั่นแหละมันถึงได้กล้าเถียงผมนี่ไง
นี่แม่ไม่เคยเห็นฝนมันเถียงแกสักครั้งเลยนะ มีแต่แกแหละคอยหาเรื่องมันแทบทุกวัน
เงียบเลยนะแม่ ผมทำงานทุกวันเนี่ยเรื่องงานปัญหาก็เยอะอยู่แล้วอะแทนที่ที่บ้านจะ support กันบ้างไม่มีเลยอะ อะไรก็ไม่รู้
พี่นายครับ เอกสารที่พี่ให้ทำเสร็จแล้วนะครับ
ขอบใจ เดี๋ยว นายกับเมียเนี่ยทำงานด้วยกันทั้งคู่ แล้วนายให้ใครดูแลแม่ แม่นายก็แก่แล้วนี่
ผมจ้างคนมาดูแลครับ ก็เป็นทั้งแม่บ้านดูแลแม่หาข้าวให้แม่กินนะครับ
ก็ดีนะ ฉันนี่แย่เลยเว้ย ทำงานอยู่คนเดียว แถมเมียไม่ได้ดังใจ
ครับพี่ ขอตัวก่อนนะครับ
อุ๊ย แม่หิวข้าวหรือยังคะ แม่ทานข้าวก่อนไหม ฝนทำเสร็จหมดแล้ว
ไม่เป็นไรลูกไว้กินพร้อมกันก็ได้ป่านนี้นัดคงจะใกล้ถึงแล้วล่ะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวฝนขอพิมพ์บทละครให้เสร็จก่อนนะคะ อีกนิดเดียวเอง
จ้ะ
พอดีพี่เคเขารีบอะค่ะ
อ่ะฝน เมื่อกี้ผมไปแวะตลาดมา
งั้นเดี๋ยวนัดเอาไปแช่ตู้เย็นให้ก่อนได้ไหมคะ ฝนขอพิมพ์บทอีกนิดนึง
อะไรอ่ะ แทนที่จะวางมือก่อน ผมกลับมาจากทำงานเหนื่อยๆนะ แล้วไอ้งานที่ได้เงินไม่คุ้มค่าไฟเนี่ยยังจะทำอีก ผมอยากกินคะน้าหมูกรอบทำมาให้ด้วย
แต่ฝนเขาทำกับข้าวไว้เสร็จหมดแล้วนะนัด
ก็ผมอยากกินคะน้าหมูกรอบทำให้ไม่ได้เหรอครับ วันๆอยู่แต่บ้านเนี่ยทำให้ผมแค่นี้ไม่เหนื่อยตายลงมั้ง
แต่ฝนเขาต้องรีบทำบทส่งนะ
ไม่เป็นไรค่ะแม่ เดี๋ยวฝนไปทำเอง
ก็แค่นี้ก็ต้องทำให้อารมณ์เสียด้วย ผมไปอาบน้ำก่อนนะครับ หวังว่าลงมาแล้วผมจะได้กิน
นิสัยเสียแบบนี้แก้ไม่หายจริงๆนะ ฝนอย่าคิดมากนะลูก
ค่ะ
ทำไมไม่มีข้าวเช้าเนี่ย มีแต่กาแฟ ฝน ทำไมไม่รู้จักเตรียมข้าวเช้าให้ผม มีแต่กาแฟ
ทุกวันฝนก็เตรียมให้นะนัทแต่นั้นไม่เคยกินเลย จะกินแต่กาแฟ แล้ววันนี้จะยังไงอีก
ยังไงก็ต้องเตรียมให้แม่ไหม
แม่จะไปกินข้าวข้างนอกกัน
จะพาแม่ไปไหนเนี่ยก็รู้อยู่แม่ไม่ค่อยแข็งแรงอ่ะ
ฝนจะไปรับเช็คค่าบท แล้วก็จะไปคุยงานเรื่องใหม่ด้วย
แล้วทำไมต้องเสอะพาแม่ไปด้วย ไม่มีปัญญาไปคนเดียวหรือไงเนี่ย
ฝนมีปัญญาค่ะ แต่ถ้าคุณไปทำงานแล้วใครจะอยู่ดูแลแม่ อีกอย่าง ฝนอยากให้แม่ออกไปนอกบ้านบ้าง
นี่คุณหาว่าแม่ผมเป็นภาระคุณงั้นเหรอ ไม่เจียมเลย อ๋อ เดี๋ยวนี้มีอะไรเริ่มเถียงใช่ไหมฮะ
หยุดพอได้แล้วนัดแม่อยากออกไปกับฝนเอง
แม่ไม่รู้อะไร ฝนมันคิดว่าเดี๋ยวนี้มีงานเขียนบทคงปีกกล้าขาแข็ง ที่ผมทำงานเลี้ยงมาตั้งหลายปีนี่ไม่สำนึก
พอเถอะนัทยิ่งคุยยิ่งทะเลาะน่าเบื่อ
เบื่อก็ออกไปจากบ้านผมเลย กลับไปอยู่บ้านนอกเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเหมือนพ่อแม่คุณสิไปเลย ไป
ฟังให้ดีนะนัท คนเราอยู่ด้วยกันอย่าพูดถึงพ่อแม่อีกฝ่ายในทางที่ไม่ดี ผัวเมียจะทะเลาะกันยังไง ห้ามไล่อีกฝ่ายหนึ่งออกจากบ้านเด็ดขาด เพราะคงไม่มีใครหน้าด้านอยู่ให้ไล่เป็นครั้งที่สอง แม่คะ ฝนขอโทษนะคะ ฝนขอกลับไปอยู่บ้านกับพ่อกับแม่ของฝน ฝนรักและเคารพแม่เสมอนะคะ
แกนี่มันโตแต่ตัวจริงๆเลยนะ คำพูดและการกระทำของแกมันไร้ความคิดสิ้นดี
แม่ครับ เข้าบ้านกันเถอะนะครับแม่ อย่าไปสนใจเลยครับผู้หญิงแบบนี้ ไม่มีความอดทนเอาซะเลย ไปเถอะครับแม่ นะครับ ค่อยๆนะครับ
ด่วนจริงๆเลยนะพี่โทรวันนี้จะเอาวันนี้เลย คนนี้ชื่อฟ้าครับเขาเป็นญาติกับแม่บ้านของผม
ขอบใจมากนะ แล้วเธอทำอะไรเป็นบ้าง
อยู่บ้านก็เฮ็ดได้ซุอย่างล่ะค่ะ
ก็ดีนะ อยู่บ้านฉันเนี่ยไม่มีอะไรมากเลยนะ แค่ดูแลแม่แล้วก็อยู่เป็นเพื่อนแม่ทำกับข้าวกวาดบ้านถูบ้านซักผ้ารดน้ำต้นไม้แล้วก็ยังมีงานอีก นิดๆหน่อยๆ เธอคิดว่าจะทำได้ไหม
ที่เว้ามาเนี่ยก็เฮ็ดได้เบิดล่ะค่ะ
งั้นฉันฝากด้วยนะเดี๋ยวเธอไปหาข้าวหายาให้แม่ฉันกินก่อนแล้วกัน ไปกันไปทำงานกันเถอะ
ครับ นั่นแหละครับ
ไปก่อนนะแม่ แม่ ทำไมยืนตรงนี้เนี่ย ฟ้า ฟ้า
ค่ะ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  อ้าวคุณนัทกลับมาแล้วติค่ะเนี่ยเอา นี่มือเย็นแล้วติค่ะนี่
ก็เย็นแล้วนะสิ ทำไมนอนตรงนี้เนี่ย ทำไมบ้านสกปรกแบบนี้เนี่ยฟ้า ชามตั้งแต่เมื่อไหร่
นี่จานเขาขึ้นมาตั้งแต่เช้าละค่ะฟ้าลืมเก็บ ค่ะแต่เบิ่งละครสั้นต้องมนต์ฟิล์มอยู่แล้วก็เผลอหลับไปค่ะ
พอเลยฟ้าพอเลยแล้ว ทำกับข้าวหรือยังเนี่ย เดี๋ยวฟ้าทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะ เดี๋ยวฉันไปทำข้าวเอง
ค่ะคุณนัทค่ะขอไข่เจียวนำด้วยค่ะ เฮ้ยคุณแม่เด้อคุณแม่กับข้าวคุณแม่น่ะอุตส่าห์ตักมาเพื่อตั้งสองมื้อบ่ฮู้จักเสียดายของเลย จักอีหยังดอก เบิ่งอีหยังดอกเก็บก่อน กับข้าวเขาก็ กินให้มันเบิดเสียดายของจักอีหยังดอก โอ้ย ไปดอก
แม่ครับ ฟ้าทำกับข้าวให้แม่กินหรือยังครับ
ยังไม่ตื่นเลย เมื่อคืนได้ยินเสียงเปิดทีวีจนดึกอ่ะ
ฟ้า ฟ้า ฟ้า
ค่ะ โอ้ย มีอหย่างค่ะคุณนัทไฟง่วงอยู่นี่
ทำไมไม่ตื่นมาทำกับข้าวให้แม่ฉันกิน ไหนจะต้องกวาดบ้านกวาดช่องอีกไหนบอกว่าทำได้ทุกอย่างฮะ
ฝ่าก็ทำได้ทุกอย่างแหละค่ะแต่ว่าสิทำหรือว่าทำก็เท่านั้น คุณนัดจ้างฟ้ามา10,000แต่ว่าสิให้ฝ่าเหมาให้เฮ็ดซุอย่างนั่นเฮ็ดบ่ได้หรอกค่ะไผจะไปเฮ็ดไหว
ก็ตกลงกันแล้วนี่ นี่จะโกงราคาฉันเหรอ
10,000ฝ่าหลับแค่ดูแลผู้สูงอายุถ้าสิให้ฝ่าเฮ็ดงานบ้านนำเบิดซุอย่างน่ะก็จ่ายมาเดือนละ20,000
ทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกอะ ถ้าแพงขนาดนี้เนี่ยฉันไม่จ้างแล้วนะ
ว่าจ่ายก็ต้องจ่ายค่ะเสียเวลามาครึ่งเดือน คันเจ้าบ่ยอมจ่ายเด้อ ข่อยสิให้ผัวของข่อยน่ะ มันกระทืบเจ้าให้เบิง หรือสิลองเบิง
เรียบร้อย
ซ้ำนี่ก็จบเรื่องแล้ว ข่อยไปเก็บของของข่อยก่อนเด้อ ล่าแล้ว
โอ้ย แล้วใครจะอยู่ดูแลแม่เนี่ย ผมนึกออกแล้ว
ว่าไงคะนัท
ฮัลโหลฝน คุณกลับมาอยู่กับผมได้ไหมอะ ตอนนี้ไม่มีใครดูแลแม่ไม่มีใครดูแลผมเลยอะ
เสียใจคะนัท ตอนนี้ชีวิตฝนมีความสุขดี ไม่ต้องเป็นขี้ข้าให้สามีจิกหัวใช้เหมือนไม่ใช่คน แล้วที่สำคัญ ความอดทนของฉันมันสิ้นสุดลงแล้วค่ะ
อีบ้าเอ้ย
อีนัท
โอ๊ยแม่
แกนี่มันเลวจนวินาทีสุดท้ายจริงๆเลยนะ แกทำเลวกว่าเขาไว้ขนาดไหนอ่ะแกไม่สำนึกยังไม่เท่าไหร่นี่ยังแกยังกล้าหน้าด้านโทรไปตามให้เขากลับมารับใช้แกอีกเหรอไม่มีใครเขาอยู่กับคนนิสัยเสียอย่างแกได้หรอก แกนี่ไม่น่าเกิดเป็นลูกฉันเลย อีเลวเว้ย
โถ่เอ้ย ทำไงดีวะเนี่ย งานก็ต้องทำ แม่ก็ห่วงอีก โอ้ย ชีวิตกูเนี่ย
คนเราอยู่ด้วยกันห้ามพูดถึงพ่อแม่ของอีกฝ่ายหนึ่งในทางไม่ดี ผัวเมียจะทะเลาะกันยังไง ห้ามไล่อีกฝ่ายหนึ่งออกจากบ้านเด็ดขาด เพราะคงไม่มีใครหน้าด้านอยู่ให้เขาไล่เป็นครั้งที่สอง
แต่ฝนเขาทำกับข้าวเสร็จแล้วหมดมันเฮ้ย
ด่วนจริงๆเลยนะพี่โทรวันนี้จะเอาวันนี้เลย คนนี้ชื่อฟ้าครับเขาเป็นเพื่อนกับแม่บ้านของผมเป็นญาติไม่ใช่เพื่อน
คุณต้องลุกใหม่
นั่งลงเลย
ฉันจะฝากด้วยนะ เดี๋ยวเธอไปหาข้าวหายาให้แม่ฉันกินด้วยนะเห็นไหม
5
พอดุก็พูดไม่ได้อีก
4 3 2
พูดไม่ได้ งั้นฉันฝากด้วยนะ
นัดไม่เอาลูก ขอร้อง ขอร้องเลย นั่งร้องนั่งต้องมาร้อง
ไม่ไป
ไม่ร้องนี่
ไม่ไป
หัวจะปวด
อันนี้พ่อพูดจริงนะ
ครับพ่อ ได้เลยครับ แน่จริงก็เป็นอย่างนี้ให้ตลอดสิ
รอ
เป็นได้หรือเปล่าล่ะ
จ้าง10,000ฟ้าแค่
เอางั้น
<laughs> โคตรเพี้ยนเลย
จ้าง10,000 ฟ้ารับแค่ดูแลคนสูงอายุ
จ้าง 10,000